สวัสดีครับหมอบุ๊กนะครับกลับมาพยากรณ์นะครับประจำเดือนตุลาคมสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เดือนนี้นะครับมีเรื่องวิตกกังวลนะครับมีเรื่องให้คิดหนักหลายเรื่องเลยนะครับผมโดยเฉพาะมีคนมาสร้างให้ตัวคุณเนี่ยเดือดเนื้อร้อนใจทำให้ตัวคุณต้องมานั่งทุกข์นะครับเพราะนั้นคุณจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เขามาทำกับคุณกระทบกับคุณเนี่ยคุณจำเป็นต้องเครียดกับเขาไหมนะครับจริงๆอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณเลยก็ได้นะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ การงานนะครับคุณจะได้รับมอบหมายงานจากผู้ใหญ่นะครับให้คุณทำหลายๆงานเลยในเวลาเดียวกันนะครับและคุณสามารถทำได้ดีด้วยสินี่แหละเพราะนั้นก็ตั้งใจทำไปแล้วกันครับเป็นโอกาสที่ดีในการทำงานของคุณด้วยรวมถึงคนที่ เราคอยงานใหม่นะครับจะมีงานเข้ามาให้เลือกหลายงานเพราะฉะนั้น คิดและตัดสินใจให้ดีเลือกงานที่ดีกับตัวเองให้มากที่สุดละกันนะครับผมในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินเนี่ย เงินร้อนครับผมมีเงินเข้ามาทีไรเนี่ยก็ต้องจ่ายออกไปทันทีเก็บเงินไม่ได้เลยในเดือนนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นดูแลการเงินของตัวเองให้ดีนะครับในเดือนนี้ ความรักครับ ความรักนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของความรักนะครับ คุณจะเข้าใจคนรักของคุณแล้วก็ช่วยกันทำให้ทุกอย่างของความรักคุณคุณราบรื่นและดีไปมากขึ้นด้วยรวมถึงคนโสดเนี่ยมีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะครับผม สุขภาพครับเดือนนี้จะป่วยกระเสาะกระแสะหน่อยนะครับต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยขึ้นนะครับในเดือนนี้เพราะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ การทำบุญเสริมดวงนะครับเป็นการบริจาคสิ่งของนะครับหรือเงินทองเนี่ยให้กับผู้ยากไร้นะครับก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยดีได้ในเดือนนี้และก็ราบรื่นด้วยนะครับผม